นี่พายายมาชมสวน สวนฉลอง
โอ้ย ดอกไม้กำลังงาม
ดอกไม้อยู่สวนเจ้าของนี่ล่ะ
ดอกไม้หน้าสวนพี่น้องกำลังงาม
สวนฉลอง
เตยงามงามเถอะ
เตยก็คัก
สิมาหดดอกต้นไม้ซะก่อน ค่อยสิออกไปธุระข้างนอก
หดต้น
ออกมา นี่
นี่ทางเข้าสวนก็ได้ ถ่ายสวนปาล์มให้เบิ่งพี่น้อง บ่ได้ถ่ายโดนแล้ว
ดอกอันนี้กำลังงาม
เออ ดอกสะมังบ่
ดอกสะมังสมัยเก่า
เออ นี่สวนปาล์มของซ้ำนั่นแหละพี่น้อง เออ สูงหลายแล้วพี่น้อง 12 ปีแล้ว สวนปาล์ม สูงแล้ว เอายาก ได้จ้างเด็กน้อยเฮ็ดให้แล้ว คนแก่นี่เอายากแล้ว ดินยังซุ่มอยู่ น้ำเพิ่งจะแห้งลงไป สุกแล้วพร้อมต้นอ่ะ ทะลายหนึ่งหั่นน่ะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ทะลายหลายเลยพี่น้อง ต้นนี้ ดก หลายทะลายกำลังเป็นหมากขึ้นมาใหม่ หน้าแล้งก็ยังมีหมากพอได้ตัดอยู่หรอกพี่น้อง ต้นนี้คือกันนี่ ยายเราย่างสำรวจสวนแล้ว
ต้นนี้ออกหลายเนาะ
ต้นนี้ส่งหลายเต็มข้อแล้ว สวนนี้มันอยู่ใกล้เขื่อนพี่น้อง มันก็เลยได้เปรียบหมู่จักหน่อย ระบบน้ำก็บ่ได้เฮ็ดดอก ซุ่มธรรมชาติ
เนี่ยต้นนี้ออกคัก
ออกหลายต้นนี้พุ่น อาทิตย์หน้าแล้วก็สิได้มาตัด
อากาศดี ปีใหม่มื้อนี้
<laughs> มาต้นยาง เห็นบ่นี่ ต้นยางนาได้นี่พี่น้อง <laughs> สูงหลิ่วเลย ปีกายนี่เพียงหัว ปีนี้ขึ้นสองเท่าแล้ว จักหน่อยป่าปาล์มสิเป็นป่ายางอยู่ หลายแท้ๆ เด้พุ่น นี่แต่ต้นยางน้อยเด้ มันยังบ่ใหญ่
อากาศดีคักเลย
เย็นดีมื้อนี้
ต้นนั้นออกคัก ต้นนั้นออก
หลาย มีแหน่สุดต้นอยู่หรอก พอได้ตัดอยู่ พอได้ค่าน้ำค่าไฟ
ไปหดต้นไม้เข้ามาดิ
ต้นยางน้อย น้อยก็บ่น้อยเท่าใดเด้พี่น้อง ท่วมหัวเลยดิ ปีที่แล้วเพียงหัวเข่าเพียงแอวนี่ ปีนี้ท่วมหัวแล้ว อยู่ใต้ต้นปาล์มนี่ พูนแม่มันต้นบางง่ายผุนอยู่สูงมันปิวมา มากันปิวมา เอา ย่ายสิย่างไปเถียงแล้ววันนี้ เอา นี่สิหดต้นไม้แถวหน้าเถียงนี่จังน้อยก่อนแล้วเขา ไปธุระเฮา สมหม้อโอ้ยังมีแน่ตัวพอได้เก็บอยู่ตัวนี้ มันเหมือนคักอ่ะพี่น้อง เออ นี่เห็นไหมเนี่ย
นี่ตาฮด ดอกกล้วยไม้อัน ดอกกล้วยไม้อัน ก็กำลังออกดอกเนี่ย
ออกต้นละสามช่อเลย
ปลูกไว้ต้นสมหม้อเนี่ย มะกาฝากก็ต้นสมหม้อ
สมหม้ออีกละ
สมหม้อต้นบางใหญ่เพิ่น
ดอกกล้วยไม้ กำลังออกพี่น้อง โอ้ ปีนี้ออกสามช่อพร้อมกันเลยครับ สามช่อเลยพี่น้องปีนี้โอ้สุดยอดเลยวะ งามงาม อันนี้สี ออกม่วงม่วง ช้างกระอันนี้ออกม่วงกระ นี่ อันนี้เพิ่งสิบาน หนึ่ง ช่อ สามช่อคือกันพี่น้องปีนี้ปีที่แล้วมันมีสองช่อนี่พี่น้อง ปีนี้สามครับสวยงามมากทางนี้สีขาว สวยมากเลย แล้วยังว่าออกดอกเทียต้นน้อยอยู่ อันนี้ก็พันหนึ่งอีกลืมซื้อมัน ซื้อมาแต่กี่ต้นละ300กว่าบาทวันนี้350นี่แม่มันน่ะ มันก็ออกแม่แพร่ลูกเล่นอยู่นี่ละ เป็น10 ปีแล้วล่ะพี่น้อง ต้นนี้บ่หลายช่อมีช่อเดียว มันย้อนแสงทางนี้ แต่ว่าก็สวยอยู่ สองช่อ อยู่ซ้ายอยู่ขวา จะเอา ห้องรถมันฟื้น
ปลูกไว้กระถางกะบี้หน้าเถียง โอ้ทางเขากะบี้ดอกเฟืองฟ้ามันดูแลง่ายเนาะพี่น้องดูแลง่ายเด้ ปีก็บ่ได้หด พอเวลาเขาก็ออกดอกออกช่อจังซี่ล่ะนี่อันนี้ฤดูกาลนี่กำลังออกดอกงาม ต้นแดงทนฝนมันดอกเฟืองฟ้าดอกกระดาษนี่แหละ